สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม พบกับผมนุหาอยู่หากินถิ่นพิจิตรครับผม เย็นนี้ออกมาดักหนูครับผม ช่วงมาตกปลามีร่องรอยการกัดหญ้าของหนูเยอะครับผม ก็เลย ทดลองเอากลับมาลองดูครับผม หลังจากที่ไม่ได้ดักมานานแล้วครับผม น่าจะเดือนกว่าแล้วครับไม่ได้ดักหนู มาดูกันครับผมร่องรอย จะมีแบบไหนครับผม นี่ครับรอยกัดหญ้า แล้วก็ข้างในนู้นครับผม แต่ไม่รู้ว่าเป็นหนูอะไรนะครับผม ลองดักดูก่อน ดูทางวิ่งครับผม ทางวิ่งลงนา ครับผม ตอนนี้ผมก็ ลงกับดักครบหมดแล้วครับผม ประมาณ20กว่าหลังครับ21หลัง ใส่ตามคันคลองไปนี่เลยครับยาวไปนู่นเลยครับผม รอยกัดหญ้าก็ พอมีครับผม แต่ไม่รู้ว่าเป็นหนูอะไรแค่นั้นแหละครับผม มาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับผมเดี๋ยวรู้ว่าเป็นหนูอะไรครับผม มาลุ้นตอนเช้าเลยครับพบกันตอนเช้า สวัสดีตอนเช้าครับผม ได้เวลามาเก็บกับดักแล้วครับผม ตอนนี้ก็สายแล้วครับผมประมาณ7 โมงเช้าแล้วครับผม มาดูหลังแรกครับผม มีตัวหรือเปล่า โอ้เหมือนเดิมนะครับผม หลังที่สองข้างล่าง โอ้ยังเหมือนเดิมครับผม แล้วค่อยลงไปเก็บครับ หลังนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ดูอีกหลังครับผม อ๋อหลังนี้กลับลั่นครับผม โอ้ นู่นครับผม เป็นหนูหลิงจริงๆครับผม จะเป็นฝูงหนู ลูกหนูท้องขาวหนูหลิงนี่หรือเปล่าไม่รู้ครับที่กัดหญ้า อ้าวหลังนี้ไม่ใช่หนูหลิงแล้วครับผม นี่ครับผมเรียบร้อยเลยครับผม หนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยวเก็บครับผม ดูรอยกัดหญ้าครับเป็นกองเลยครับผมนั่น กัดใหม่ๆเลย แต้มแรกมาแล้วครับผม ดูอีกหลังอ้าวหลังนี้ก็เรียบร้อยครับผม โอ้น่าจะอยู่เป็นครัวจริงๆครับผมนี่ แต้มที่สองมาแล้วครับผม หลังครับผม เอ้า เรียบร้อยครับผมปากท่อ เรียบร้อยครับผม แต้มที่สามครับผม ใสเดียวหมดเลยครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนครับ หลุนหลังข้างบนมั้งครับผม ตรงไหนเนี่ย โอ้นี่ครับผม หลังนี้ก็ไม่พลาดเหมือนกันครับผม แต่น้องยังไม่ตุยครับ นี่ครับผม โอ้เดี๋ยวเก็บก่อนครับ หลุดไปเรียบร้อยครับผม ติดหางครับหลุดไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับผมปล่อยไป แล้วดูหลังถัดไปเลยครับผม แต้มที่สี่ก็ปล่อยไปซะแล้วครับเอ้าแต้มนี้ก็ไม่พลาดครับผม นี่ครับผม แต้มที่สี่มาครับผม ไปครับผมได้สี่แต้มแล้ว เหลืออีก เอ้าหลังนี้ก็ไม่พลาดครับผม เรียบร้อย โอ้โห แทบทุกหลังเลยครับผม บนคันมานี่ครับผม แต้มที่ห้าครับผม โอ้โหหมานมากครับผม5 แต้มไปแล้วครับผม5 แต้มหรือ6 แต้มไม่รู้นะครับ มาดูอีกหลังครับผมข้างบนนี้ก็ไม่พลาดเหมือนเดิมครับผมเรียบร้อยนู่น ไม่พลาดครับผม ไม่รู้แต้มที่เท่าไหร่แล้วแหละ เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม ดูอีกหลังครับผม หลังนี้เหมือนเดิมครับผมไม่มีตัวเข้า มีตัวเข้าครับผมแต่กลับไม่ลั่นมันกินข้างล่างครับผม นะครับลุ้นหลังต่อไปกันเลย ผมที่แรกไม่คิดไม่ขันว่าจะได้แต้มเยอะขนาดนี้นะครับผม ตรงนี้ได้ใส่ไหมเนี่ย ตรงนี้ครับผม ตรงนี้ว่าไง อ้าวกลับลั่นเหมือนกันครับผม กลับลั่น แต่ลั่นฟาวครับผม ผมดักไปตรงนี้ครับผม ลั่นฟาวครับผมหลังนี้ ไปดูหลังถัดไปเลยครับผม หลังนี้ ตรงไหนครับเนี่ย อ้าวกลับหายครับผม กลับหาย กลับหายครับผม จะอยู่หรือเปล่า โอ้ฟาวครับผม ไม่อยู่ครับลั่นฟาว ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับผม เรียบร้อยเลยครับผมลั่นฟาวครับหลังนี้ นะครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงกว่าๆแล้วครับผม7 โมงเช้าครับผม ไปครับไปลุ้นหลังต่อไปกันเลยครับผม เกินคาดครับผมวันนี้กับการใส่ กับดัก21หลังครับผม มาดูหลังนี้สิครับผม จะมีตัวหรือเปล่า จะมีตัวเพิ่มหรือเปล่า อ้าว โหเหมือนเดิม แต่กินข้าวรอบข้างหมดเลยครับผม กินข้าวก็หมดเลย หนูหลิงหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม จากหลังฝั่งนู้นลั่นฟาวครับผมมาหลังนี้เหมือนเดิมครับ แต่กินข้าวเกือบหมดเลยครับผม หลังต่อไปกันเลยครับผม ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ครับผม อ๋อกลับลั่นครับผม ลั่นฟาวอีกแล้วครับผม ไม่ได้ตัว โอ้ ดูหลังถัดไปเลยครับผม ตรงไหน เอา ตรงนี้ครับผม หลังนี้โอ้โหกินข้าวหมดเหมือนกันครับผม แต่กลับไม่ลั่น นี่ครับผม ดูหลังต่อไปเลยครับผม หลังนี้เหมือนเดิมเหมือนกันครับผม แต่กินข้าวหมดเกลี้ยงเหมือนกันครับผม ฉลาดมากครับผม อีก3หลังครับผม อ๋อหลังนี้ก็ลั่นครับผม โอ้โห ลั่นฟาวอีกแล้วครับผม ดูครับ กินและขี้เลยครับผมนน ลั่นฟาวครับ ไปครับลุ้นหลังต่อไปกันเลย อีก2หลังครับผม โอ้โหดูรอยวิ่ง ชัดเจนมากครับผม เมื่อวานยังไม่มีรอยวิ่งเลยนะครับผม อีกหลังอยู่ตรงไหนครับเนี่ย อีก2หลังสุดท้าย ตรงนี้ครับผม โอ้หลังนี้เหมือนเดิมครับผม แต่กินข้าวหมดเหมือนกันครับผม ไม่มั่นใจว่าเป็นหนูท้องขาวหรือหนูอะไรครับตรงนี้ หลังสุดท้ายครับผม กลางทุ่งอ้าวกลับหายครับผม กลับหาย โอ้โหกลับลั่นฟาวอีกแล้วผม กินข้าวหมดเลยครับผม ลั่นฟาวอีกแล้ว เอ๊ ดูรอยกัด กอข้าวครับผม ต้องมาซ้ำครับผม ครับผมตอนนี้ก็ เก็บกับดักคุ้มมาแล้วครับผม ไปสรุปผลงานกันที่รถครับผม เกินคาดครับผมวันนี้ ไม่คิดว่า จะมีตัวมีแต้มเยอะขนาดนี้ครับผม ไปครับ มาดูผลงานครับผม นี่ครับผม6แต้มครับผม แต่มีแต่ไซส์ baby ทั้งนั้นเลยครับผม ไซส์ big ๆยังไม่มีครับผมเดี๋ยว เย็นนี้ผมต้องมาซ้ำหมายนี้ครับผม ใส่รอบนานี้ด้วยเลยครับผม เดี๋ยวเย็นนี้ เดี๋ยวมาแก้มือครับผม หลังๆนั้นไม่ค่อยมีตัวครับ แต่มีรอยกินข้าวแล้วก็ลั่นฟาวเยอะครับผม ตรงนี้แทบไม่พลาดเลยครับผม ใกล้ๆนี่ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม